อยากอยู่ครับอยากอยู่ยังนานๆครับเพราะว่าอยู่ที่โน่นก็ยังไม่มีงานทำตอนนี้ก็อยากอยู่นี่ทำงาน
ก็กลัวเหมือนกันนะพี่แต่เราอย่าไปดูเขามากครับพี่ อย่าไปดูเขามากแล้วก็ทำงานไป
จากกรณีเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาถึงแม้จะมีข้อตกลง 13 ข้อหยุดยิงในการประชุม GBC ที่ประเทศมาเลเซียที่ผ่านมาแต่สถานการณ์ในด้านเศรษฐกิจภายในประเทศไทยดูเหมือนจะได้รับผลกระทบไปด้วยโดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานชาวกัมพูชาเช่นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างธุรกิจโรงงานและธุรกิจอื่นอีกมากมายล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังไซต์งานก่อสร้างบ้านหรูมูลค่าบ้านกว่า 30 ล้านบาทที่ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีและได้พูดคุยกับนายชิติพัฒน์จันทองอายุ 55 ปีอดีตนักฟุตบอลสโมสรราชนาวีปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าตนได้รับผลกระทบเนื่องจากแรงงานชาวกัมพูชาเก็บของเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดหลายสิบคนทั้งที่ตัวเองพยายามเหนี่ยวรั้งและขอร้องให้ช่วยทำงานต่อให้เสร็จก่อน นายชิติพัฒน์จันทองบอกว่าตนเองประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมาเป็นเวลานานหลายสิบปีแรงงานส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาสาเหตุที่ต้องใช้แรงงานกัมพูชาเพราะคนกัมพูชาค่อนข้างมีฝีมือในงานก่อสร้างและนิสัยค่อนข้างดีควบคุมได้ง่าย โดยก่อนหน้านี้ที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบลูกน้องก็ทำงานตามปกติแต่พอเกิดสถานการณ์การสื่อสารในประเทศไทยกับประเทศกัมพูชามีความต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยคนในประเทศกัมพูชาพยายามมาสื่อสารกับคนกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยในลักษณะเช่นหากไม่กลับจะถูกยึดบ้านและที่ดินยึดพาสปอร์ตต่อไปจะไม่มีสถานกงสุลในประเทศไทยระวังจะถูกคนไทยทำร้ายและอื่นๆอีกมากมายจนทำให้กลุ่มลูกน้องกัมพูชาเริ่มกลัวและมีความกังวลก่อนจะตัดสินใจลาออกและเก็บข้าวของเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดไปจนเกือบหมดเกลี้ยงจนปัจจุบันตนเองเหลือแรงงานชาวกัมพูชาทำงานเพียง 7-8 คนเท่านั้น นอกจากนี้ยังอยากฝากถึงอดีตผู้นำประเทศกัมพูชาอย่างสมเด็จฮุนเซน อยากให้มองประชากรของประเทศตัวเองสำคัญมากกว่าธุรกิจส่วนตัว และไม่อยากให้มีการกดดันประชากรของตนเองเดินทางกลับประเทศ รวมถึงผู้นำในประเทศไทย ช่วยหาแนวทางการแก้ไขปัญหาในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้ และอยากให้มองผลประโยชน์ของประเทศชาติสำคัญทั้งสองฝั่ง
ถามว่าได้ว่าผลกระทบอะไร มากน้อยเพียงใดตอบเลยว่าเยอะเยอะอยู่เพราะว่า แรงงานส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นชาวกัมพูชา เพราะว่า ส่วนใหญ่กัมพูชาจะมีฝีมือด้านการก่อสร้างอยู่แล้วซึ่งเราก็ ชอบในส่วนนี้แล้วก็ ส่วนใหญ่คนกัมพูชาจะมีนิสัยค่อนข้างโอเค ค่อนข้างโอเคแล้วก็ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยต้องยอมรับว่าการสื่อสาร ระหว่าง คนของเขาที่บ้าน กับการสื่อสารในเมืองไทยเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กัมพูชาเนี่ยทางบ้านเขาเนี่ยจะให้ข่าวมาทางคนกัมพูชาของเรา ว่าถ้าไม่กลับก็จะยึดที่ดิน ไม่กลับจะไม่ต่อพาสปอร์ตให้จะไม่มี กงสุลใน ไทยในกัมพูชาอีกแล้ว ระวังคนไทยจะทำร้าย แล้วก็โอ้หลายเรื่องหลายเรื่องประมาณ 6-7 ข้อครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่โทร คุณตาคุณยายอย่างเงี้ยเป็นห่วงลูกก็กลับมาเถอะกลับมาเถอะเพราะว่า กลัวคนไทยจะฆ่าแต่เงี้ยซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคนไทยเราไม่ทำอย่างนั้น ฝากถึงคุณเซนแล้วกันคุณจะต้องมองประชาชนของคุณให้มากกว่าธุรกิจของคุณ ผมไม่ได้ว่ากัมพูชาอย่างเดียวนะไทยก็เหมือนกันนะครับอันนี้ขอฝากนิดนึงเราไม่อยากพูดเยอะแต่เพียงแต่ว่าคือถ้าสองผู้นำสามารถ สามารถดีกันคงเหมือนเดิมคงไม่ใช่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าขอให้เห็นแต่ประโยชน์ของชาติทั้งสองฝั่งนะครับแล้วทุกอย่างจะออกมาดี
ด้านนายดำอายุ 40 ปีหนึ่งในคนงานก่อสร้างชาวกัมพูชา มาทำงานอยู่ในประเทศไทยมานานกว่า 5 ปีเล่าว่า ระหว่างที่เกิดการปะทะกันตามแนวชายแดน ยอมรับว่ากลัวมากเพราะครอบครัวส่วนใหญ่อาศัยอยู่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชา และกลัวบ้านจะถูกกระสุนปืน ตอนนี้มีเพื่อนร่วมอาชีพสัญชาติเดียวกันเดินทางกลับประเทศไปจำนวนมาก สาเหตุเป็นเพราะกระแสข่าวในประเทศกัมพูชาหากใครไม่เดินทางกลับจะถูกยึดที่ดินและบ้าน ทำให้ชาวกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทยเกิดการหวาดกลัว และกลัวจะถูกคนไทยทำร้าย จึงตัดสินใจกลับบ้านที่ประเทศกัมพูชา ส่วนที่ตัวเองยังไม่กลับเพราะนายจ้างขอร้องให้อยู่ช่วยงาน และถ้าหากตนเองกลับบ้านไปก็ไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้หนี้เพราะยอมรับว่ามีการกู้เงินจากธนาคารในประเทศกัมพูชามาสร้างบ้านหากกลับไปคงหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้ส่วนตัวไม่อยากให้เกิดสงครามและอยากให้ประเทศไทยและประเทศกัมพูชากลับมาดีกันเหมือนเดิม
แต่เขาก็ออกมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นที่บอกจะมีการยึดที่จนคนกัมพูชาต้องแห่กลับประเทศเลยอะตอนนี้
ก็เห็นเขาเขาพูดแบบนั้นแต่ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เขาพูดว่าไง
ถ้าเราไม่ลงเขาจะยึด พื้นที่
หมายถึงยังไงนะ
ถ้าเราไม่ลงเขาจะยึดพื้นที่ที่บ้าน ที่เราอยู่อ่ะ
อ๋อถ้าเราไม่กลับไป
ใช่ คือข่าวเขาบอกมาแบบนี้
แล้วคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยบอกกลับไปเยอะตรงนี้พี่มีใครตอนนี้กลับไปเยอะไหม
เยอะหมด
กลับหมดเลย
หมดเลยเหลือเนี่ย ครอบครัวผมที่อยู่นี่ถ้าแค่ไม่ให้กลับ ขอให้ช่วย
เท่าแก่ขอร้องให้อยู่ช่วยทำงานก่อน
ใช่ให้ช่วยงาน
กลับไปกี่คนแล้วในส่วนของพี่เองเพื่อนพี่เลยตอนนี้
ประมาณ4 คน
คือกลับเลยเขาบอกเหตุผลไหมทำไมต้องกลับ
ครับ ผมก็ได้เห็นข่าวที่เขา คุยมาแบบนั้นก็กลัวก็กลับไป
คุยแบบไหน
คือแบบว่าถ้าเราไม่ไปเขาจะ ยึดพื้นที่อะไรอย่างนี้อะไรเยอะแยะ
ยึดที่ดินทำมาหากินยึดบ้าน
ใช่ ก็กลัว
กลัวกลับ
ใช่
ในส่วนตัว พี่อยากอยู่แบบนานๆไหม
อยากอยู่ครับอยากอยู่ยังนานๆครับเพราะว่าอยู่ที่โน่นก็ยังไม่มีงานทำตอนนี้ ก็อยากอยู่นี่ทำงาน อยู่โน่น ติดหนี้เขายังไม่หมด
เอาติดหนี้ที่บ้านด้วย
ใช่
ใช้หนี้หมดยัง
เลยยังไม่หมดติดนี่เอามาสร้างบ้าน
ติดหนี้เอาติดหนี้ยังไง ออกไปกู้เงินที่ประเทศในประเทศแล้วก็มาสร้างบ้านตัวเองแต่ต้องกลับมาทำแต่ต้องเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อทำงาน
ใช่ ใช่ครับ
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปโรงงานอู่ต่อเรือนำเที่ยวสปีดโบ๊ท SR รายใหญ่ของจังหวัดชลบุรีในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีและได้พูดคุยกับเจ้าของอู่คือนายสิทธิกรป้อมทองอายุ 42 ปีเปิดเผยว่าตนเองได้รับผลกระทบอย่างหนักกับเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาเนื่องจากโรงงานของตนเองใช้แรงงานกัมพูชากว่า 80% แต่หลังเกิดเรื่องทำให้แรงงานกัมพูชาเดินทางกลับประเทศเกินครึ่งจนทำให้งานสะดุดงานผลิตชะลอตัวไม่มีคนทำงานส่วนสาเหตุที่ลูกน้องชาวกัมพูชาเดินทางกลับไปซึ่งจากการพูดคุยกันทราบว่าญาติญาติในกัมพูชาโทรศัพท์มาบอกว่าถูกผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านมาบอกให้คนกัมพูชาที่ทำงานในไทยรีบเดินทางกลับประเทศไม่เช่นนั้นจะถูกยึดที่ดินและถอดชื่อออกทะเบียนราษฎร์ของกัมพูชาแถมยังถูกปั่นกระแสว่าระวังคนไทยจะทำร้ายเวลาเจ็บป่วยไปโรงพยาบาลก็ระวังถูกหมอพยาบาลฉีดยาผิดให้ จนทำให้แรงงานชาวกัมพูชาตัดสินใจเดินทางกลับประเทศบ้านเกิด ส่วนตัวพยายามเจรจาพูดคุยและการันตีความปลอดภัยให้กับลูกน้อง แต่ก็ไม่สำเร็จ จนทำให้ตอนนี้ตนเองขาดแคลนแรงงานจำนวนมาก สุดท้ายอยากฝากให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้
ผมมาเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรือนำเที่ยวสปีดโบ๊ทไฟเบอร์กลาสก็คือ SR Boat นะพี่นะก็คือหลักๆเลยเราจะใช้แรงงานที่เป็นกัมพูชาสัก 80% เลยพี่ ครับ ก็หลักๆก็คือตอนนี้ ชาวกัมพูชาก็คือเหมือนกับเขาได้รับข่าวจากที่บ้านเขา แล้วเขาก็ได้กลับไปประมาณ 50% เลยก็คือผมก็จะหายไปประมาณนัก15 คนยังเหลืออีกประมาณ10 กว่าคน แต่ตอนนี้เราก็มีพวก แรงงานไทยของบ้านเราเองก็ร่วมด้วยครับผม
แต่หลักคือแรงงานกัมพูชานี่เรา
ใช่ก็คือผลกระทบว่าคือการผลิตอะชะลอลงไป 50% เลยครับ
อ๋อแล้ว
หลักๆเลยคือเหมือนกับ เขาส่งไปทางผู้ใหญ่บ้านที่บ้านเขาแล้วให้มาบอกพ่อแม่ของเขา ว่าให้พ่อแม่เขาโทรมาว่าถ้าไม่กลับบ้าน ทางกัมพูชาเขาจะยึดที่แล้วก็เขาเรียกว่านะ เอาชื่อออกจากทะเบียนราษฎร์ที่นั่นแหละเขาก็เลยกลัวกันเรื่องนี้เขาก็เลยกลับบ้านกัน ใช่ครับ
แล้วส่วนที่ยังไม่กลับนี่เขาคือได้คุยว่าทำไมเขาถึงไม่กลับไป
ก็ส่วนตัวผมก็ได้คุยกับลูกน้องบอกว่าคือเราลองดูไหมในส่วนที่กลับไปบ้างแล้วอะถ้าสัก1 เดือนแล้วเราลองโทรไปเช็คดูว่าเฮ้ย เขาได้ทำงานจริงไหมเป็นอย่างนั้นจริงไหมแล้วเราค่อยกลับอีกทีมันก็ยังไม่สาย
นายตาอายุ 34 ปีชาวกัมพูชาซึ่งทำงานอยู่ในโรงงานอู่ต่อเรือสปีดโบ๊ทบอกว่าก่อนหน้านี้มีเพื่อนกัมพูชามาชวนกลับบ้าน โดยบอกว่าจะอยู่ทำไมอยู่ไปก็มีปัญหาอันตรายและไม่ปลอดภัย ซึ่งตอนนั้นเจ้านายดูแลและให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี รวมถึงรัฐบาลไทยก็ให้เกียรติชาวกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทย จึงตัดสินใจไม่กลับ ส่วนตัวเลือกจะไม่ดูข่าวในประเทศตัวเองเพราะดูไปแล้วก็จะเครียดจนทำให้ตนเองอยากเดินทางกลับบ้าน พร้อมทั้งอยากฝากถึงชาวกัมพูชา ไม่อยากให้เกลียดชังคนไทยหรือไปหาเรื่องคนไทย และประเทศไทยยังมีที่ที่ปลอดภัย อีกทั้งไม่อยากให้ทั้งสองประเทศเกิดการปะทะกันอีก
ก็ เขาก็เรียกให้เรากลับบ้านด้วย
อืม
จะอยู่ไปทำไมเดี๋ยว มันมีปัญหาอันตรายใช่ปะแต่ผมบอกว่าไม่เป็นไรที่นี่เจ้านายเขาดูแลเราอย่างดีครับ
อืมดู
ครับครับแล้วก็เขาให้เกียรติเรามากครับ ครับ
แล้วเห็นบอกว่าที่บ้านค่อนข้างที่จะกดดันให้เรากลับไปเนี่ยในส่วนนี้เราความรู้สึกส่วนตัวเรารู้สึกยังไง
ก็เมื่อก่อนก็ กลัวเหมือนกันนะพี่แต่เราอยากไปดูเขามากครับพี่ อยากไปดูเขามากแล้วเขาทำงานไปทีนี้ก็รัฐบาล ไทยก็ประกาศว่า คนกัมพูชาเขาให้เกียรติหลักเหมือนกัน ครับ
เราเห็นบอกว่าที่มันมีกระแสข่าวว่าจะโดนยึดบ้านหากไม่กลับอย่างเนี้ยทางบ้านได้โทรมาคุยเรื่องนี้กับเราเลย
ที่บ้านผมไม่ได้ข่าวไม่ได้บอกครับ
ไม่ได้คุยเพราะเราเลือกที่จะไม่ดูข่าวเพื่อเราจะไม่เครียดถูกไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เราดูไปเราคิดเยอะใช่ปะ
อืม
เราคิดเยอะปั๊บอ่ะจะกลับด้วย
เราก็จะกลับด้วยเลย
โอเคใช่ครับไม่ดู
ในส่วนของเพื่อนเราเองตอนนี้กลับไปกี่คนละที่บอกกลับเลยไม่ไหวแล้วต้องกลับเลย
ก็ ญาติอยู่ไกลๆนี้ก็เยอะพี่นะ อยู่ที่ระยองเขาก็กลับแต่
กลับหมดเลย
ใช่แต่พี่น้องผมเขาไม่กลับ